ตัวอย่างเกม Where Wind Meet เพิ่งจะออกตัวอย่างเลยนะครับ
梨花溪柳春红，
เกมจีนใช่ไหม ภาษาจีนมาเลย
铁匆匆。
เหมือนดูอนิเมะจีนอยู่เลยวะ
无奈朝来寒雨夜来风。
เออ เพลงเก่าๆนิดนึง
胭脂落
อืม
相柳醉
แนว เราเป็นนักฆ่ามั้ง ใช่ปะวะ ตัดเข้าไป gameplay เลยปะ
只是阑珊长恨。
เป็น
随
ทิวทัศน์ต่างๆภายในเกม
波。
ก็สวยดีนะ เฮ้ย <laughs> ไม่รู้คิดเหมือนกันไหม น่าเล่นมากกว่า Assassin's Creed Shadow อีก โอ้ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย น่าเล่นอยู่นะ เอฟเฟกต์สวยอลังการ ฉากก็ทำได้ดี เออ มัน feel เหมือน Sekiro Elden Ring หรือก็เกมหลายๆเกมผสมเฮ้ย เหมือน Ghost ด้วย เหมือน Ghost of Tsushima ด้วยนี่ เฮ้ย โอ้โห ใครเป็นสาย parry น่าจะชอบนะครับ โอ้โห ช่วงนี้เกมจีนมาแรง อะไรดาบคู่เหรอ อืม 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 โอ้ สวยนะเนี่ย เฮ้ย ยังไงวะ แล้วก็จบอย่างนี้ ชัวร์ เอาละ จบอย่างนี้ครับ โดยเกมนี้นะครับ จะลง PC 27 ธันวานี้ในประเทศจีนก่อน แล้วก็จะมีเวอร์ชั่นมือถือบน iOS และ Android ออกวันที่ 29 มกราคม ปี 2025 นะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเล่น PC 27 ธันวาเจอกันครับ แต่ว่ามันเปิดให้เล่นบน Steam อย่างเป็นทางการตอนไหนก็ต้องรออีกเรื่องนึงนะครับ